ชีวิตคือสิ่งที่เกิดขึ้น 10% ส่วน 90% เป็นวิธีการที่เราตอบสนองมัน ถ้าเราต้องการเป็นคนที่คิดบวกและมีความสุขในชีวิต เราจะต้องเข้าใจ 10% ของสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต และจัดการกับปฏิกิริยาตอบสนอง 90% ของเราได้อย่างถูกต้อง แม้ว่าเราจะกำหนดให้บางอย่างมันเกิดหรือไม่เกิดไม่ได้ แต่เราสามารถเลือกที่จะมองมันอย่างไรได้ ทั้งนี้ก็ด้วยวิธีการคิดบวก ซึ่งจะช่วยให้เรามีทัศนคติที่ดีต่อชีวิต ต่อเหตุการณ์ต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิตของเรา เรามองเห็นคุณค่าตัวเองทุกเหตุการณ์ เป็นการเตรียมตัวให้พร้อมก่อนเจอเรื่องอะไรก็ตาม ที่มันอาจจะกระทบกระเทือนจิตใจ แม้ในขณะที่คุณเจอปัญหา มันก็จะช่วยให้ความร้ายแรงอยู่ในขอบเขตที่คุณจะควบคุมได้ นั่นก็คือเพียงสิ่งที่เกิดขึ้น 10% ไม่ลุกลาม บานปลาย เพราะความคิดกังวลใจ หรือควบคุม 90% ต่อปัญหาของเราได้ การมีทัศนคติเชิงบวกต่อชีวิตทำให้เรามีอุปนิสัยที่แตกต่างจากคนทั่วไป การคิดบวกของเราทำให้เราใช้มุมมองใหม่ๆ ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คนบางคนมีเหตุการณ์เดียวกัน แต่คิดแตกต่างกัน ผลลัพธ์ในชีวิตย่อมแตกต่างกัน อารมณ์ ความเชื่อ ความรู้สึกย่อมแตกต่างกัน ชีวิตที่น่าปรารถนาของมนุษย์มีอยู่3แบบคือ ชีวิตที่น่ารื่นรมย์ ชีวิตที่ดี และชีวิตที่มีความหมาย ซึ่งถ้าหากเราสร้างสภาวะดังกล่าวขึ้นมาได้ จะก่อให้เกิดอุปนิสัยการคิดบวกโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าเราจะเจอเหตุการณ์อะไรก็ตาม การคิดบวกเป็นทั้งจุดเริ่มต้น และจุดมุ่งหมายของคุณที่ควรจะเป็น เพราะฉะนั้นการคิดบวกเป็นสิ่งที่ดี และวันนี้เราจะพูดถึงจิตวิทยาความสุข วิวัฒนาการของมนุษย์ตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์จนถึงปัจจุบันใช้ชีวิตเพื่อการอยู่รอด และเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมนุษย์ปัจจุบันจึงคิดลบก่อนที่จะคิดบวก เพราะว่าทุกคนต้องการเอาตัวรอด เวลาเราคิดถึงความสำเร็จและความสุข บ่อยครั้งที่เรามักจะมองมันในแง่ว่าเราอยากหลีกเลี่ยงหรือว่า ไม่อยากได้อะไรบ้าง เราไม่อยากยากจนขัดสน เราไม่อยากจะเสียใจ ต้องต่อสู้ดิ้นรนเรื่องการหารายได้ ต้องแข่งขัน ต้องเร่งรีบ เราไม่อยากอยู่อย่างโดดเดี่ยว เงียบเหงา เราไม่อยากนั่งทำงานที่ซ้ำซาก การที่คนส่วนมากตั้งแต่ยุคก่อนจนถึงยุคปัจจุบัน มีอคติมองโลกในแง่ลบ ไม่ได้มีผลดีต่อเรานักในโลกยุคปัจจุบัน และที่สำคัญกว่าก็คือ การมีอคติมองโลกในแง่ลบ เป็นตัวการสำคัญที่ลดความสามารถของเราที่จะมีชีวิตที่มีสุขภาวะ มีความสุขทั้งร่างกายและจิตใจ สังคมปัจจุบันมีผลโดยตรงต่อประสบการณ์ทางอารมณ์ของเรา สื่อมวลชน โทรทัศน์ ภาพยนตร์ และโลกแห่งทุนนิยม ไม่ว่าจะเป็นการตลาด ทุกอย่างมักจะเน้นที่ข่าวร้าย ข่าวฆ่ากันตาย เน้นอารมณ์ในทางลบ เช่น นำเสนอความโลภ กลัว เซ็ก โกรธ เกลียด ทำให้คนเราเนี่ยสนใจข่าวดีน้อยลง อารมณ์ทางบวกน้อยกว่าที่ควรเป็น หรือทำให้เรามักจะคิดว่าข่าวดีหรือว่าอารมณ์ทางบวกเป็นเรื่องธรรมดาที่ไม่สำคัญมาก ไม่น่าสนใจ นักจิตวิทยามองว่าสภาพแวดล้อมเช่นนี้ สร้างความไม่สมดุลของประสบการณ์สมัยใหม่ให้กับคนยุคปัจจุบัน การเน้นนำเสนอแต่เรื่องร้าย ข่าวที่ไม่ดีอย่างต่อเนื่อง ช่วยเพิ่มความเครียดในชีวิตการทำมาหากิน และชีวิตของเราทำให้เราไม่มีความสุข คนทุกคนเนี่ยก็เลยคิดว่าเราจะต้องแข่งขันและเร่งรีบ ทั้งเรื่องการผลิต การทำงาน การหาเงิน การมีอารมณ์ในทางบวกจะช่วยให้เราเป็นคนเปิดกว้างมากขึ้น ฟื้นฟูตัวเองหลังจากผ่านวิกฤตได้ หรือแม้แต่การที่เราเจอวิกฤต สร้างสรรค์ตัวเองเป็นนักสังเกตการณ์ที่ดี รวมทั้งช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดีมากขึ้น คนที่มีการคิดบวกเมื่อเจอสถานการณ์ใดก็ตาม เขาจะใช้มุมมองเพื่อพลิกฟื้นชีวิตเขาออกจากเหตุการณ์นั้น จากการค้นคว้าของนักวิจัยและนักจิตวิทยาได้กล่าวไว้ว่า อารมณ์ของเรามี 8 อย่างคือ ข้อ 1 ศักยภาพ รู้สึกว่าตัวเองพร้อมมีความสามารถที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้ ข้อ 2 ความคิดคำนึงถึงสิ่งที่สูงส่งมากกว่าตัวเอง รู้สึกวิเศษ รู้สึกน่าทึ่ง เช่น ชื่นชมกับธรรมชาติที่สวยงามแล้วรู้สึกดี ข้อ 3 มีความพึงพอใจ อารมณ์ดีกับทุกสถานการณ์ ข้อ 4 มีความผ่อนคลาย รู้สึกไม่เครียด จิตใจสงบ ข้อ 5 การเอาใจตัวเอง การตามใจตัวเองในเรื่องส่วนตัวบางเรื่อง ที่ทำให้ตัวเองรู้สึกเป็นสุข แต่ไม่ใช่การเห็นแก่ตัว ข้อ 6 การเห็นใจผู้อื่น คือการแบ่งปันเอาใจใส่ผู้อื่น ข้อ 7 การทำอะไรอย่างเพลิดเพลิน คือรู้สึกสนใจเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรือว่างานอดิเรกอย่างใดอย่างหนึ่ง ข้อ 8 เบิกบานใจ คือตื่นเต้นกับบางเรื่อง หรือว่ารู้สึกปลาบปลื้มกับประสบการณ์ที่ดีที่ไม่เคยคาดฝันมาก่อน จากอารมณ์บวก 8 ข้อ นักจิตวิทยาได้สรุปออกมาเป็นพื้นฐาน 4 ข้อคือ ข้อ 1 การรู้สึกเกี่ยวข้องผูกพัน คือสถานการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกเกี่ยวข้องผูกพันสูง เช่น การแก้ปัญหาส่วนตัวที่สำคัญ การอ่านหนังสือดี จะทำให้เรามีอารมณ์ความรู้สึกในทางบวกและเพลิดเพลินมากกว่า สถานการณ์ที่เราไม่รู้สึกเกี่ยวข้องผูกพัน เช่น การนั่งดื่มกับเพื่อนๆ ข้อ 2 ศักยภาพ การรู้สึกว่าเรามีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน สถานการณ์ที่ต้องการให้เราแสดงออกด้านความสามารถเต็มที่ เพื่อที่เราจะทำอะไรให้สำเร็จ จะทำให้เราพึงพอใจได้มากกว่า สถานการณ์ที่ไม่เกี่ยวข้อง เช่น คุยกับเพื่อน ดูหนังฟังเพลง อารมณ์ในทางบวกแต่ละแบบจะมีศักยภาพแตกต่างไป ขึ้นอยู่กับว่าเรารู้สึกว่าเรามีประสิทธิภาพกับกิจกรรมไหนมากน้อยกว่ากัน ข้อ 3 สังคม คือสถานการณ์ที่เรามีความสนใจ ที่จะสัมพันธ์เชื่อมโยงกับคนอื่น เช่น การคุยแลกเปลี่ยนกับเพื่อน พบปะเพื่อนใหม่ จะส่งผลต่ออารมณ์เชิงบวกของเราได้ลึกกว่า การทำอะไรแบบตัวคนเดียว ข้อ 4 ความเข้มข้น เช่น การแก้ปัญหาส่วนตัวที่สำคัญ การเข้ากันได้ดีกับคนที่เรารัก การตื่นตะลึงชื่นชมกับธรรมชาติที่สวยงาม เป็นกิจกรรมที่เข้มข้นกว่าการดูภาพยนตร์ หรือว่าการให้เราแช่น้ำอุ่น ที่ทำให้เรารู้สึกสุขสบาย แต่รู้สึกได้น้อยกว่ากิจกรรมที่เข้มข้นกว่า ปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้คนเรามีสุขภาวะหรือว่า well-being ข้อ 1 positive emotion คืออารมณ์ในทางบวก คือการมองโลกในแง่ดี พึงพอใจอย่างลึกซึ้ง ความรัก ความพอใจในสิ่งที่มี ความสนุกรื่นเริง อารมณ์ที่ช่วยให้เรารู้สึกดี หรือว่าทำให้เรารู้สึกมีเมตตากรุณา การมีอารมณ์ในทางบวกจะช่วยให้เราเป็นคนเปิดกว้าง ฟื้นฟูตัวเอง หลังจากผ่านวิกฤตได้ดี สร้างสรรค์เป็นนักสังเกตการณ์ที่ดี รวมทั้งช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นด้วย ข้อ 2 engagement หรือการเอาใจใส่ผูกพัน คือการสนใจทำกิจกรรมบางอย่างที่เราชอบ เราสนใจ เราจดจ่อ เพลิดเพลิน เช่น การอ่านหนังสือ การชื่นชมกับความงามของธรรมชาติ การทำกิจกรรมที่เราชอบมากๆ การเอาใจใส่ผูกพันเกิดขึ้น เมื่อเรารู้สึกมั่นใจเกี่ยวกับสิ่งที่เรามี ทักษะที่เรามี และเราใช้ทักษะนั้นเพื่อความสุข สนุก เพลิดเพลินมากกว่า การทำไปเพียงเพราะหน้าที่ ถ้าเรารู้จุดแข็งความถนัดของตัวเราได้ดี เราจะสามารถแสวงหาความเพลิดเพลิน การมีความสุขจากตัวเราเองได้ ข้อ 3 relationship คือการมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่น การมีสายสัมพันธ์กับคนอื่นประกอบไปด้วย ความรัก ความใกล้ชิด ความไว้วางใจ ความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่น ทั้งกับครอบครัว เพื่อน คนรัก เพื่อนร่วมงาน เพื่อนในชุมชน ถ้าหากขาดความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่น แม้แต่คนที่ประสบความสำเร็จก็จะรู้สึกเหงาหงอยและว่างเปล่า ข้อ 4 meaning หรือการให้ความหมาย คือการมีเป้าหมายในชีวิตที่กว้างไกลกว่าผลประโยชน์ของตัวเราเอง และมีความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่ใหญ่กว่าตัวเรา รู้สึกว่าชีวิตนั้นมีจุดมุ่งหมาย มีเป้าหมาย สิ่งที่ทำให้เรามีคุณค่า คุ้มค่ากับการใช้ชีวิต ความหมายก็คือการมีเป้าหมายที่ใหญ่กว่าผลประโยชน์ของตัวเราเอง มันจะช่วยทำให้เราพึงพอใจ มีความสุข มั่นใจและเข้มแข็งมากขึ้น บางครั้งเราก็คิดว่าเรากำลังทำสิ่งที่มีความหมายอยู่แล้ว และบางครั้งเราก็ต้องพยายามหาความหมายให้ชัดเจน นั่นคือสิ่งที่เราสามารถพัฒนาได้ ข้อ 5 การบรรลุเป้าหมาย คือการตั้งใจ มุ่งมั่น ที่จะทำงานใดก็ตามให้สำเร็จ ความพึงพอใจจากการทำอะไรที่บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ แม้จะเป็นเป้าหมายเล็กก็ตาม ก็จะช่วยให้เราคิดบวกและรู้สึกดีมากขึ้น การบรรลุเป้าหมายคือ สิ่งที่คนที่มุ่งไปสู่ความสำเร็จถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ จิตวิทยาแนวบวกเสนอว่าคุณสมบัติสำคัญที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จคือ ความมานะบากบั่น แต่จริงๆแล้วปัจจัย4ข้อแรกที่กล่าวมาจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น ถ้าหากว่าคุณเหนื่อยล้า โดดเดี่ยว หรือว่าเศร้าสร้อย ก็เป็นการยากที่คุณจะเผชิญหน้ากับความท้าทาย แต่ถ้าคุณทำงานโดยใช้อารมณ์ในทางบวก คิดบวก รู้สึกบวก เชื่อบวก ความเอาใจใส่ผูกพัน มีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น และรู้ถึงความหมายของคุณ ความหมายของการมีชีวิตอยู่ คุณก็จะทำงานอย่างมีความสุข ราบรื่น เราทุกคนต้องการความสำเร็จ เพราะเราคิดว่าความสำเร็จจะทำให้เรามีความสุข แต่ถึงกระนั้นก็ตาม เป็นการดีที่เราอาจจะจำไว้ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นในทางกลับกันก็ได้ นั่นก็คือการทำอะไรอย่างมีความสุขช่วยให้เราประสบความสำเร็จ เราต่างมีความสามารถที่จะใช้ชีวิตในทางบวกตามวิถีทางที่แตกต่างกันไป มาร์ติน เซลิกแมนเสนอว่ามีชีวิตที่น่าปรารถนา3แบบคือ ชีวิตที่น่ารื่นรมย์ ชีวิตที่ดี และชีวิตที่มีความหมาย ข้อ 1 ชีวิตที่น่ารื่นรมย์ เข้ากับคนอื่นได้ดี และพอใจในความสัมพันธ์นั้น การแสวงหาความพึงพอใจ การชื่นชมกับอารมณ์ในทางบวก เกี่ยวข้องทั้งกับอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ข้อ 2 ชีวิตที่ดี คือการแสวงหาการเจริญงอกงามส่วนตัว และบรรลุภาวะโฟลว์คือการเพลิดเพลินจนลืมตัว ลืมเวลา การทำงาน ทำกิจกรรม ใช้ชีวิตอย่างเพลิดเพลิน การรู้จักใช้จุดแข็ง และคุณธรรมของเราที่จะให้ได้มาซึ่งความพึงพอใจ ความสำนึกรู้คุณในเรื่องสำคัญต่อชีวิตเรา ข้อ 3 ชีวิตที่มีความหมาย การรู้จักใช้จุดแข็งและคุณธรรมของเรา ทักษะของเรา เพื่อให้บริการบางสิ่งบางอย่าง แก่สังคม มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเราเอง หลายคนอาจจะต้องการชีวิตที่น่าปรารถนาแบบผสมปนเปกันทั้ง 2-3 แบบ ชีวิตแบบที่ 2 และแบบที่ 3 นำไปสู่ความสุขที่ยั่งยืนมากกว่าในแบบแรก ปัจเจกชนจะมีความสุขที่แท้จริงได้ จะต้องมีความสัมพันธ์กับคนอื่น แน่นอนว่าจะต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีด้วย สิ่งที่เซลิกแมนกล่าวคือ การเน้นทิศทางหลักของชีวิตเรา ไม่ใช่เรื่องของรายละเอียดในชีวิต ถ้าหากว่าเราสามารถมีทัศนคติทางบวกได้เป็นส่วนใหญ่ และใช้ยุทธศาสตร์ทางบวกในการแก้ปัญหาความเครียดของเรา เราจะสามารถเรียนรู้ที่จะมีความสุข สุขภาพดีในชีวิตได้ มากกว่าการที่เราจะมีทัศนคติในแง่ลบ คนที่เรียนรู้ที่จะมีทัศนคติในทางบวก สามารถฟื้นฟูตัวเองได้จากสถานการณ์ หายนะ ความทุกข์ในชีวิตได้ดีกว่า การบรรลุเป้าหมายที่ตัวเราเองให้คุณค่าสำคัญกว่าความสำเร็จตามมาตรฐานที่คนอื่นตั้งเอาไว้ สังคมปัจจุบันเน้นไปที่ทุนนิยม การแข่งขัน และมักมองความสำเร็จเช่น การสอบได้ใบเซอร์ต่างๆ คือชัยชนะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ สิ่งเหล่านี้อาจทำให้เรารู้สึกว่าถูกลดทอนหรือว่าไม่ได้เกิดความพึงพอใจอย่างแท้จริง สิ่งที่จะทำให้เรารู้สึกว่ามีคุณค่าต่อตัวเรามากกว่าคือ การที่เราทำบางสิ่งบางอย่างบรรลุเป้าหมาย ที่คิดว่ามันสำคัญกับเราจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว อาชีพ เงิน งาน และความรัก หรืออะไรก็ตามที่มันสำคัญกับตัวเรา มันอาจจะเกี่ยวข้องกับความสำเร็จภายนอกที่วัดได้ด้วย แต่รางวัลผลตอบแทนที่แท้จริง จากการบรรลุเป้าหมายคือ ความรู้สึกเห็นชอบด้วยตัวของเราเอง และความสามารถที่จะช่วยให้ตัวเราเองเจริญงอกงามในฐานะมนุษย์ทุกมิติ ซึ่งไม่ใช่แค่มนุษย์เพื่อเศรษฐกิจ การเมืองหรือโลกภายนอก แต่เป็นมนุษย์เพื่อสังคม วัฒนธรรม และความพอใจด้านจิตวิญญาณด้วย คุณค่าสำคัญของการบรรลุเป้าหมายที่ตัวเราเองให้คุณค่ากับมัน การบรรลุเป้าหมายที่ตัวเราเองให้คุณค่า นอกจากจะให้ความภาคภูมิใจกับเรา ยังให้สิ่งดีกับเราด้วย เช่น ข้อ 1 ช่วยให้เรามีความทรงจำที่ทำให้เรารู้สึกดี กระตุ้นให้เรามีพลังอยู่ตลอด ในชีวิตของเราหากไม่มีเหตุการณ์อะไรที่สำคัญเกิดขึ้น เราก็มักจะลืมมัน ไม่ได้จดจำอะไรไว้ แต่ถ้าเราใช้ชีวิตในการทำงานเพื่อเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจง เราก็จะจำได้ว่านั่นเป็นแบบแผนส่วนหนึ่งของชีวิต นั่นคือการเดินทางของเรา ที่ทำให้เราพอใจไปได้อีกนาน การบรรลุเป้าหมายที่ตัวเราเองให้คุณค่า คือเรื่องเกี่ยวกับการที่เราสามารถมองย้อนกลับไปและรู้สึกดีกับมันได้ ช่วยให้เราสร้างความทรงจำที่มั่นคงได้ 2. ช่วยกระตุ้นให้เรารู้สึกขอบคุณคนอื่น และสิ่งอื่นๆ มีคนน้อยคนนักที่จะบรรลุเป้าหมายในชีวิตได้ตามลำพังของตัวเอง โดยไม่ได้รับการช่วยเหลือจากใครก็ตาม ในทางจิตวิทยายืนยันว่า คนที่กลับไปมองสิ่งที่เขาทำได้สำเร็จ และรู้สึกขอบคุณต่อทุกคน และทุกสิ่งที่มีส่วนช่วยเขาอย่างเสมอมาทำให้เขามีความสุขมากขึ้น มีสุขภาพจิตที่ดีมากขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า ข้อ 3 ช่วยให้เรามั่นใจเกี่ยวกับอนาคต ในชีวิตของคนเราจะมีโอกาสพบกับความท้าทายอยู่เสมอ และแม้แต่คนที่เข้มแข็งและร่าเริงที่สุด ก็จะมีช่วงเวลาที่เขาสงสัยว่าในขณะนั้นเขาจะผ่านปัญหาความยุ่งยากไปได้อย่างไร การมีประสบการณ์ในการเคยเอาชนะอุปสรรคในอดีตมาแล้ว คือวิธีการที่ดีที่สุดที่เราจะสร้างความมั่นใจ และความเชื่อมั่นว่าเราจะสามารถเอาชนะอุปสรรคที่มันจะเกิดขึ้นในตอนนี้หรืออนาคตได้ นั่นหมายความว่าเมื่อเราหมั่นทบทวนบ่อยๆเกี่ยวกับสิ่งที่เราเคยสำเร็จ เราก็จะมีพลังมากขึ้น การมีประสบการณ์ที่มีความหมายและน่าจดจำสำคัญกว่าการได้เป็นเจ้าของมันซะอีก สังคมณปัจจุบันนี้ทำให้คนมองว่าการมีเงิน การได้เป็นเจ้าของสิ่งต่างๆทำให้เรามีความสุข ความพอใจ แต่จริงๆแล้วมันช่วยให้เรารู้สึกดีในช่วงที่เราได้เป็นเจ้าของมันใหม่ๆเพียงแค่พักเดียวเท่านั้น เพราะธรรมชาติของมนุษย์ทำให้เราปรับตัวเคยชินกับของใหม่อยู่เรื่อยๆ และจะค่อยๆรู้สึกเฉยๆไปในที่สุด และเรามักจะคาดหมายในเชิงเปรียบเทียบ เช่น ตอนที่เราซื้อรถคันใหม่ เราจะรู้สึกดีและดีใจหวงมันมากๆ พอใจกว่ารถคันเก่า แต่พอผ่านไปอีกระยะหนึ่ง เราก็อาจจะอยากได้รถคันใหม่ที่ดีกว่า คันที่มีอยู่เดิมแล้ว นอกจากนั้น คนในสังคมนิยมมักจะเน้นการบริโภค ชอบเปรียบเทียบกับคนอื่น ชอบมองว่าคนอื่นมีอะไรที่ดีกว่า มีค่ามากกว่าเรา ดังนั้นการแสวงหาความมั่งคั่งทางวัตถุ จึงไม่สามารถนำไปสู่ความสุข ความสำเร็จที่ยั่งยืนได้ ตรงกันข้ามกับการเป็นเจ้าของ การเป็นอยู่ หรือการมีประสบการณ์ที่มีความหมายน่าจดจำตลอดช่วงชีวิตของเรา มันจะช่วยให้เราสร้างความสุข ความสำเร็จที่ยั่งยืนกว่า เรื่องประสบการณ์ของแต่ละคนเป็นเรื่องที่ไม่อาจจะเปรียบเทียบกันได้กับใครก็ตาม เหมือนกับการได้เป็นเจ้าของสิ่งของ หากเรารู้จักมองประสบการณ์ในแง่บวก คิดบวกกับมัน รู้สึกดีกับมัน ขอบคุณมัน มันจะมีความหมายต่อตัวเราเองอย่างมาก โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบกับคนอื่น ประสบการณ์จะเป็นส่วนหนึ่งของอัตลักษณ์ของตัวเรา เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าเรามองตัวเราเองอย่างไร หรือ self-concept และคนอื่นมองเราอย่างไร เราจะสามารถพึงพอใจและมีส่วนร่วมกับประสบการณ์ของตัวเองได้อย่างไร เพราะฉะนั้นการรู้สึกเป็นเจ้าของไม่สำคัญกว่าการที่เรามีประสบการณ์ วิธีส่งเสริมให้ตัวเองมีอารมณ์ดี อารมณ์บวกก็คือ ข้อ 1 ฝึกคิดถึงและจดบันทึกสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณ วันนี้ที่ผ่านมาก็ได้ จากนั้นรู้สึกขอบคุณและพิจารณาว่าอะไรทำให้เกิดสิ่งนั้น ข้อ 2 เขียนบันทึกช่วงเวลาที่คุณรู้สึกดีที่สุด หรืออาจจะเคยรู้สึกดีก็ได้ หรือรู้สึกว่ามันมีความหมายมากที่สุด ข้อ 3 มองหาว่าคุณมีจุดแข็งอะไรบ้าง และใช้จุดแข็งนั้นให้บ่อยที่สุด เช่น ความถนัด ความรู้ ทักษะที่เรามี และอาจจะเกี่ยวข้องกับความเป็นธรรม ความยุติธรรม สิ่งนี้เราเอาออกไปช่วยคน ทำให้สังคมมันดีขึ้น เราจะรู้สึกได้ถึงการมีอารมณ์ดี การมีความหมายกับชีวิต ข้อ 4 ขอบคุณคนที่ทำให้คุณเคยรู้สึกอยากขอบคุณ ข้อ 5 ส่งข้อความในเชิงบวกให้กับคนที่คุณใส่ใจพวกเขา ข้อ 6 ฝึกสมาธิวันละ 2-3 นาที ให้จิตใจคุณสงบ ข้อ 7 ออกกำลังกายสัก 10 นาที ข้อ 8 ติดต่อสื่อสารกับเพื่อนๆ หรือว่าเครือข่ายทางสังคม ให้คุณได้แลกเปลี่ยนพลังงาน ข้อ 9 ให้ความช่วยเหลือสังคม และสนับสนุนซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นเรื่องดีที่มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมที่อยู่รอดได้เพราะว่าเราช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ที่สุดแล้วของการมีความสุขคือ ตัดสินใจที่จะเลือกตอบสนองอย่างชาญฉลาด ต่อทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ใช้มุมมองที่แตกต่างกันออกไปจากสถานการณ์เดิมๆหรือสถานการณ์ใหม่ที่เกิดขึ้น รับมือด้วยการคิดบวกและหาทางออกที่เป็นสุข ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast นะครับสำหรับคนที่อยากจะฟังเนื้อหาพิเศษ ซึ่งตอนนี้โอป้ามีโปรเจกต์พิเศษครับ เดี๋ยวเราจะนำเนื้อหา NLP ศาสตร์ความสำเร็จ และในเรื่องของอารมณ์ และ Mindfulness มาสอนในโปรแกรมของสมาชิกนะครับ คลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์ความสำเร็จ และอารมณ์ เงิน และ Mindfulness ครับ จะลงคลิปทุกๆเดือนครับ ซึ่งคุณสามารถสมัครสมาชิกได้ไปที่หน้าโปรไฟล์ครับของช่อง Motivation Podcast ไปที่คำว่าสมัครครับ แล้วก็กดเข้ามา คุณจะชำระผ่านบัตรเดบิต หรือว่าเครดิตก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นเดือนละ 80 บาทเท่านั้น ปกติเนื้อหา NLP และ Mindfulness เหล่านี้โอป้าจัดที่สัมมนาพัฒนาตัวเองครับ เพราะฉะนั้นมาพบเจอกันในโปรแกรมสมาชิกนะครับ ด้วยการลงทุนเพียงแค่เดือนละ 80 บาทเท่านั้นครับ และเวลาที่มีกิจกรรมใดๆเป็นพิเศษ สมาชิกจะได้รับสิทธิพิเศษมากกว่าใครครับ เพราะฉะนั้นมาพบกันในโปรแกรมสมาชิกนะครับ